สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมหนุ่มโคราชนะครับก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็คงจะมาเจาะประเด็นเรื่อง การฮั้วสวนะครับซึ่งเร็วๆนี้นะครับจะมีการ ดำเนินการในการแจ้งความเอาผิดกับหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับสวนะครับกลุ่มที่ฮั้วกันหรือว่ากลุ่มสีน้ำเงินนะครับ ซึ่ง คงจะต้องเพ่งเล็งไปที่ นายแสวงบุญมี ซึ่งมีหน้าที่ในการคัดสรร นะครับเข้าไปไม่ว่าจะเรื่องคุณสมบัติเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วสุดท้ายคนเหล่านี้ก็ได้มาเป็นสว เอาอย่างยกตัวอย่างที่เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตที่เป็นเรื่องเป็นราวแบบโจงครึ่มที่สุดก็คือกรณีของนายปราณีตนะครับเกลัม ซึ่งเป็นอดีตคนขับรถของนายชัยชิดชอบอดีตประธานรัฐสภา ซึ่งคุณสมบัติของนาย ปราณีตนะครับ เกลัมเนี่ย ท่านรู้ไหมครับว่ามันมาจากหมอนี่มาจากอะไรครับ หมอนี้มาจากการที่เมื่อ ตอนอายุสิบหกปีเคยเป็นนักฟุตบอล แล้วก็เคยเล่นฟุตบอลมาก่อนในระดับหมู่บ้าน ในระดับหมู่บ้านนะครับไม่ใช่ในระดับตำบลไม่ได้ในระดับอำเภอ คือเมื่อก่อนห้าสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมันท่านก็รู้นะครับว่าสภาพของ ฟุตบอลไทยเนี่ยมันมันแย่ขนาดไหนก็คือเล่นหมู่บ้านนะครับ แต่ก็ถูกบรรจุผ่านคุณสมบัติในการเป็นสวได้ จริงๆคนที่จะผ่านสายเนี่ย สายกีฬาเนี่ยนะครับ สายกีฬาสายความสามารถเนี่ยอ่ะอย่างปิยพงษ์ผิวอ่อน หรือหรือนักฟุตบอลที่เขาประสบความสำเร็จและเขามีชื่อเสียงและเป็นถึง ระดับโค้ชหรืออะไรเนี่ย คนเหล่านี้ควรที่จะได้เป็นสวถูกไหมครับ เหมือนซิโก้อย่างเงี้ยอ่ะซิโก้เอยปิยพงษ์เอยหรือใครก็แล้วแต่ที่เราพอรู้จักชื่อในประเทศไทยเนี่ยและอีกหลายๆคนเนี่ย คนเหล่านั้นควรที่จะได้ถูกไหมครับ ควรที่จะถูกคัดเลือกเข้ามา แต่มันกลายเป็นว่า นายปานีตเกลัมเนี่ย เล่นฟุตบอลคือเล่นฟุตบอลในระดับหมู่บ้านนะแต่ได้คัดได้รับการคัดเลือก มาเป็นสวท่านคิดเอาแค่นี้ คือนี่มันมันเรื่องนรกมากสำหรับประเทศไทยแล้วมันมันเป็นการดูถูกเป็นการเหยียบหน้าคนไทยทั้งประเทศเลยนะ ว่าเรายอมเรื่องนี้ได้ยังไง นายแสวงบุญมีเป็นคนคัดเลือกเป็นคนกลั่นกรอง ที่คุณสมบัติต่างๆแล้วปล่อยให้เรื่องอย่างนี้ผ่านได้ยังไง กลายเป็นว่า กลายเป็นว่าคนที่เข้ามาสู่สวเนี่ยจบมสามก็มีจบไม่จบมสามก็มี จบไม่ถึงปหกก็มี ไอเราไม่ได้ดูถูกเรื่องนี้นะครับไม่ได้ดูถูกว่าคุณจะจบอะไรมา เพราะลักษณะของสวเนี่ยเป็นลักษณะของเอาผู้เชี่ยวชาญเป็นปราชญ์ที่คนยอมรับว่าคนคนนี้เก่งคนคนนี้มีความสามารถและคนคนนี้ได้รับการยกย่อง ในหมู่บ้านได้รับความน่าเชื่อถือจากหน่วยงานราชการต่างๆซึ่งมีผลงานอย่างโดดเด่นนั่นคือคุณสมบัติของสว ที่จะลงสวได้ แต่นายปานีต เกลัม เป็นคนขับรถของนายชัยชิดชอบชัดไหมครับเรื่องนี้อ่ะ แล้วก็กรณีหมอเกตอีก อ่ะหมอเกตเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันมีกลุ่มหกอีก กลุ่มกลุ่มหกนี่เป็นกลุ่มเกี่ยวกับ เกี่ยวกับประสบการณ์เกี่ยวกับปศุสัตว์คือคนที่จะลงสมัครกลุ่มนี้ได้หนึ่งต้องมีความรู้ทางด้านวิชาการ เกี่ยวกับการเพาะพันธุ์เกี่ยวกับเรื่องยาเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรต่างๆในการรักษาโรคสัตว์หรือการดูแลสัตว์หรือการพัฒนาสายพันธุ์สัตว์อะไรต่างๆปรากฏว่า มี มีลุงอายุหกสิบ จบประมาณปสอง ประสบการณ์ก็คือเลี้ยงวัวมายี่สิบปีผ่านคุณสมบัติได้เป็นสว ผ่านคุณสมบัติเฉยท่านลองคิดดู แต่ไอ้ปศุสัตว์ที่เขามาสมัครกันที่มีความเชี่ยวชาญเป็นระดับด็อกเตอร์เป็นระดับผู้เชี่ยวชาญไม่ได้เป็นครับ นี่ผ่านการคัดเลือกโดยใครครับโดยนายแสวงนะ นายแสวงบุญมีนะ เนี่ยอันนี้อันนี้คืออันนี้คือกลุ่มปศุสัตว์นะอ่ะมาอันกลุ่มแปดอีกกลุ่มแปดก็คือกลุ่มทรัพยากรและ ทางธรรมชาติ กลุ่มแปดเนี่ย ก็ ก็เฉกเช่นเดียวกันครับก็ ก็ไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรทางธรรมชาติเคย เคยไปช่วยเกี่ยวกับ เคยไปช่วยเกี่ยวกับเป็นจิตอาสาเป็นเป็น เป็นกิจ เป็นเป็นคนที่อาสาไป ไปเก็บผักตบชวา ผ่านเกณฑ์ผ่านคุณสมบัตินะครับคัดเลือกเข้าไปเป็นสวท่านลองคิดดู ไปเก็บผักตบชวาเนี่ยนะ แล้วมีคุณสมบัติผ่าน ไอ้คนอื่นๆเนี่ยที่เขาเก่งเรื่องทรัพยากรทางธรรมชาติเขารู้นู่นรู้นี่เป็นนักวิชาการหรือเป็นปราชญ์เป็นอะไร ไม่ผ่านท่าน แต่อันนี้ผ่านครับไปเก็บผักตบชวาเป็นอาสานะเป็นอาสาไปเก็บผักตบชวา ได้เป็นสว ท่านว่าท่านว่าประเทศนี้มันอะไรครับ ผมนี่โคตรอายเลยโคตรอายเลยไม่รู้จะพูดยังไงอะแล้วเกิดมีคนเข้าไปถามนักวิชาการไปถามแล้วไอ้สวพวกเนี้ยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวเนี่ย จากการหัวกันมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ไม่รู้ครับยิ่งจะทำให้ประเทศย่ำแย่ทำให้ประเทศเฮงซวยลงไปอีกครับ ก็เพราะไอ้พวกนี้ไง นี่คือการใช้อำนาจเงินนะ นายแสวงบุญมีนี่ต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างครับจริงๆอ่ะควรหยุดปฏิบัติหน้าที่นะแต่ทำไมยังไม่มีใครดำเนินการเรื่องนี้มันต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ เขาก็ไปยื่นทนายอั๋นเขาก็ไปยื่นทนายอั๋นบุรีรัมย์นะเขาก็ไปยื่นตรงนู้นตรงนี้ แต่นายแสวงบุญมีก็ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในกกตเช่นเดิมไม่รู้สึกละอายไม่รู้สึกถึงความผิดของตัวเอง คือมันอะไรครับเนี่ย ประเทศนี้มันเป็นอะไรของมัน แล้วเราทำไมต้องยอมเราทำไมต้องยอมไอ้คนพวกนี้ไอ้ไอ้คนจันไรพวกนี้เราไม่ทำไมเราต้องยอมเราทำไมถึงต้องว่าว่า คนพวกนี้ควรอยู่ในสังคมเหรอคนไทยต้องตื่นนะครับคนไทยต้องช่วยกันออกมารณรงค์ออกมากดดันไม่ใช่ให้เฉพาะทนายอั๋น นี่แหละคือโอกาสนี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยที่เขาใช้อำนาจรัฐในการดำเนินการ จนเราได้สวขี้กากทั้งหลายเนี่ยเข้ามานี่ต้องใช้คำว่าขี้กากนะคือไม่เป็นกากอะไรสักอย่างเลยไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีความรู้ทางวิชาการอะไรเลยเอาอย่างกรณีเนี่ย สองสวที่มาจากกลุ่มปศุสัตว์เนี่ย ผมถามว่าถ้าเกิดจะต้องไปพิจารณาอะไรเกี่ยวกับปศุสัตว์อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องคุณจะรู้ชาร์ตรู้ผังรู้วิธีการรู้ข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ไหม คุณจะวิเคราะห์เป็นไหม คุณจะพิจารณาเป็นไหมคุณจะเขียนหนังสือเป็นไหมเอาแค่เอาแค่เขียนหนังสืออย่างเดียวเนี่ย คุณจะอ่านออกไหมคุณจะเข้าใจไหมว่าเอ่อระบบจะต้องเป็นยังไงวัคซีนเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงคุณจะรู้ไหม ก็ไม่รู้ไงครับ แล้วถ้าเกิดนักวิชาการเข้าไปถามแล้วคุณจะรู้เรื่องรู้ราวเหรอครับผมถามว่านายแสวงใช้หัวโป้งตีนข้างไหนคิดครับที่รับเอาคนเหล่านี้เข้ามาเป็นสวให้ผ่านคุณสมบัติได้ผมถามหน่อย คือมันเกินไปแล้ว อันนี้เท่ากับดูถูกคนไทยทั้งประเทศว่าคนไทยทั้งประเทศมึงอะโง่มึงอะควายไอเรามีตัวแทนเข้าไปในสวคือสภาสูงสภาอันทรงเกียรติคือสภาสูงนะ สภาสูงกลับได้ไอ้พวกกระเลวกระลาดขี้กากทั้งหลายเข้าไป ท่านลองคิดดู คนที่เคยเคลื่อนไหวคนที่เขาเคยทำงานทางด้านนี้มาก่อนไม่ผ่านไม่ได้เป็น นี่มันคือความชั่วความอัปยศของประเทศไทยนะครับ แล้วแล้วเราจะอยู่เฉยๆกันเหรอครับ แล้วเราจะไม่อะไรกันเหรอครับ เราก็ต้องช่วยกันครับกระจายข่าวออกไปผมก็อยากจะให้กระจายข่าวออกไปให้ประชาชนทั้งประเทศได้รับรู้ว่านี่คือความระยำตำบอลของนายแสวงบุญมีกกต.ที่เป็นฝ่ายคัดเลือก เป็นฝ่ายดูคุณสมบัติอะไรต่างๆนานาปรากฏว่าไอ้คนพวกนี้ได้เฉยเลย เท่ากับว่านายแสวงบุญมีต้องการวันข้างหน้าคือต้องการเป็น ใครครับต้องการเป็นหนึ่งในองค์กรอิสระองค์กรไหนก็ได้หรือแม้กระทั่งกกต.ก็ได้ ถ้านายแสวงช่วยคนพวกนี้เกิดอะไรขึ้นครับ คนพวกนี้ก็จะเลือกนายแสวงเป็นกกต.หรือ เป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นผู้บริหารส่วนใดส่วนหนึ่งขององค์กรอิสระโยกไปตรงไหนก็ได้ นี่คือความเลวร้ายนี่คือความอัปยศนี่คือการตบหน้าประเทศไทยทั้งหมด ของคนไทยทั้งประเทศนะสวอันทรงเกียรติมิหนำซ้ำยังไม่พอครับมีพระราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเนี่ยคุณเท่ากับไปหลอกลวงองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะในกรณีแบบนี้ ซึ่งคุณสมบัติไม่ชอบคุณสมบัติไม่ได้ ศักยภาพไม่ได้คุณวุฒิไม่ได้วัยวุฒิไม่ได้ไม่ได้ทุกอย่างแต่ดันเสือกมาเป็นสว แล้วไปโกหก สถาบันพระมหากษัตริย์ว่าคนคนนี้มีคุณสมบัติ ในเรื่องของการเป็นสวคุณลองคิดดูนะครับความ ความความที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะ โดยเฉพาะกกตที่ไม่ใช่ร่วมกันไม่ร่วมกันพิจารณาทั้งหมดถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้คือต้องรับผิดชอบกันหมดนะ นั่นหมายความว่าสภาสูงเป็นสภาอันทรงเกียรติเป็นสวซึ่งไม่ได้มาจากตัวแทนของประชาชนมีการลักลอบเขียนผังมีการลักลอบวางแผนเพื่อให้สวอำนวยความสะดวก นะครับเพื่อแต่งตั้งตัวเอง เพื่อกำหนดบทบาทในการคัดเลือกคนเข้าไป เป็นสว นี่คือการฮั้วชัดเจนครับ คนมีความสามารถคนมีความรู้ความสามารถไม่ได้เป็น ไอ้กากทั้งหลายได้เป็น นี่ผมว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองเต็มๆเลยครับหมิ่นประมาทสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจนเลยนะ เพราะอะไรครับเพราะคุณไปหลอกลวงสถาบันพระมหากษัตริย์ให้สถาบันพระมหากษัตริย์แต่งตั้งคนเหล่านี้ขึ้นมาเป็นสว โดยหลอกคุณสมบัติ นี่คือชัดเจนนะ โดนนะครับเรื่องนี้หนึ่งหนึ่งสองก็โดนแน่ผมฝากทนายอั๋นนะ ทนายอั๋นบุรีรัมย์ว่านี่จริงๆเข้าข่ายหลอกลวงนะเข้าข่ายหมิ่นประมาท เข้าข่ายทำให้สถาบันเสียหาย ต้องดำเนินการเลยนะครับเรื่องนี้เพราะเป็นการโกหกสถาบันพระมหากษัตริย์โดนแน่ครับคือเรื่องนี้มันมันยังไงก็ไม่รอด คุณลองคิดดูนะผมจะให้คุณดูอีกอันหนึ่งอ่ะสวที่เป็นอุทัยธานีกลุ่มสิบเจ็ด นะครับกลุ่มสิบเจ็ดเอ่อกลุ่มมันมีกลุ่มสิบเจ็ด มีกลุ่มเก้ากลุ่มสิบเอากลุ่มเก้ากลุ่มสิบกลุ่มเก้าเอ่อกลุ่มสิบเนี่ยเป็นกลุ่ม เอส เอ็ม อี เป็นพวกที่เขาทำธุรกิจขนาดเล็กประกอบธุรกิจขนาดเล็กจนประสบความสำเร็จ ก็คือประกอบธุรกิจตัวนี้ อย่างน้อยก็มีวัยวุฒิคุณวุฒิพอสมควร แต่สวที่อำนาจเจริญจบม หก จบแค่ม หก นะครับขายก๋วยเตี๋ยวมาละข้อเอ่อเหตุผลที่มาสมัครสวเนื่องจากว่าขายก๋วยเตี๋ยวมาละมาสิบสองปี มาสิบสองปี ได้เป็นสวจบม หก ครับ ผมไม่ได้ดูถูกว่าจบม หก แต่แค่ขายก๋วยเตี๋ยวมาละมาสิบสองปีเนี่ยนะ ได้มาเป็นสวเลยเนี่ยนะ แล้วโปรไฟล์อะไรก็ไม่มีใครรู้จักไอ้หมอนี้เป็นใครไม่รู้แต่อ้างว่าฉัน ขายก๋วยเตี๋ยวมาสิบสองปีขายก๋วยเตี๋ยวมาละมาสิบสองปี ฉันก็เลยได้เป็นสว คือคือมันบ้าไปแล้วครับนี่คือความบ้าความ ผมไม่รู้จะใช้คำไหนพูด คือความหน้าด้าน ความไม่สนใจใครไม่สนใจคนในประเทศไม่สนใจว่าความรู้สึกของคนไทยจะเป็นยังไง กำหนดขึ้นมาโดยกกต.แล้วคุณคิดว่าเราอ่ะควรจะอยู่เฉยไหมควรจะนิ่งเฉยต่อสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ไหม นี่คือความชั่วร้ายที่มันเกิดขึ้น นี่มันคือสิ่งที่เราน่าจะรับไม่ได้มากที่สุดด้วยซ้ำไป สภาสูงสภาอันทรงเกียรติ เราควรที่จะได้สวที่มีคุณภาพมีศักยภาพ และก็สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาของประเทศได้สวก็มีหน้าที่มาช่วยแก้ปัญหาของประเทศได้จากการให้คำปรึกษาหรือการพิจารณาต่างๆอันนี้ไม่ได้มีความรู้เลยครับบางคนเขียนหนังสือยังไม่เป็นเลยแต่ได้เป็นสวเฉย มันยอมไม่ได้ครับเรื่องนี้ เท่ากับดูถูกคนไทยทั้งประเทศว่าคนไทยมึงอะโง่มึงอะควาย กูจะทำยังไงก็ได้กูจะคัดเลือกยังไงก็ได้พวกมึงไม่มีค่าไม่มีไม่มีอะไรกับกูเลยกูจะทำยังไงกับประเทศนี้ก็ได้ คุณคิดว่าอย่างเนี้ยมันคือการดูถูกคนไทยทั้งประเทศไหม คือการเหยียดหยามคนไทยทั้งประเทศไหมโดยเอาไอ้กากทั้งหลายขึ้นมาเป็นเนี่ยอย่างกรณีกลุ่มกลุ่มสิบท่านรู้ไหมว่ากลุ่มสิบเนี่ยนะครับสวขายก๋วยเตี๋ยวมาละเนี่ยได้เป็น กลุ่มสิบนี่คือธุรกิจขนาดใหญ่นะได้รับการคัดเลือกเป็นสว ชนะนักธุรกิจที่เขาทำเนี่ยที่เขาทำธุรกิจขนาดย่อมอะไรไปหมดเลยแค่แค่มี แค่มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวมาละขายมาสิบสองปีได้เป็นเลย ผ่านคุณสมบัติเรียบร้อยไม่ดูว่าคนนี้เป็นที่ยอมรับของคนในพื้นที่ไหมหรือเป็นตัวแทนจริงๆไหมและมีศักยภาพเพียงพอไหมไม่ได้มีการสืบทราบไม่มีการไปลงพื้นที่ในการหารีเสิร์ชข้อมูลว่าไอ้คนคนนี้มันเป็นใครอะไรยังไงไม่มีครับเพียงแค่เขียนว่าประวัติโดยย่อ ประสบการณ์ของนายคนนี้คืออะไรคือขายก๋วยเตี๋ยวมาละมาสิบสองปีจบ นี่คือเหตุผลนะ ไม่ได้บอกว่าเออเคย เคยปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้านยังไงชาวบ้านเป็นที่ยอมรับไหมอะไรไหมเคยได้รับ รางวัลหรือเคยได้รับการยอมรับจากชาวบ้านไม่ไม่มีครับ ขายกูขายมาละมาสิบสองปีนายแสวงบุญมีอ่ะจัดไป ขายมาละมาสิบสองปีใช่ไหมงั้นคุณ คุณเข้าข่ายสามารถลงเลือกตั้งสวได้ แล้วก็เป็นสว คุณว่า คุณคิดยังไงครับ ความรู้สึก ความรู้สึกนี้คือมันเหมือนถีบหน้าประชาชน เอาตีนขยี้หน้าประชาชนว่าพวกมึงอ่ะมันมีแค่นี้แหละพวกมึงทำอะไรกูไม่ได้ กูจะทำอย่างนี้จะทำไม มันเหมือนกับประชาชนคนไทยนี่โคตรโง่โคตรโง่ยิ่งกว่าโง่อีกนะ มันกลายเป็นการดูถูกดูแคลนกลายเป็นคนว่าไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นกูเอาผลประโยชน์อย่างเดียว นี่เพื่ออะไรครับเพื่อนายแสวงบุญมีและกกตทั้งหมดเนี่ย จะได้รับการโหวตจากสวไงเพราะสวเป็นคนคัดเลือกนะครับผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระทั้งหลาย ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายปฏิบัติงานมาจากใครครับมาจาก มาจากสวเป็นคนคัดเลือก แล้วถ้าเกิดสวบอกสวเลือกอ่ะเลือกนายแสวงบุญมีมาเป็นประธานกกตอย่างเงี้ยจะทำไง เลือกตั้งอีกสมัยหนึ่งเอานายแสวงบุญมีขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นไปได้ใช่ไหมครับเป็นไปได้ครับ หรือนายแสวงสามารถกำหนดว่าเฮ้ยกูช่วยมึงมึงช่วยกูงั้นเดี๋ยวกูจะเอาคนนี้เข้าไปอยู่องค์กรนั้นเอาคนนั้นเข้าไปอยู่องค์กรนี้นะเป็นคนของกูทั้งหมดนะเท่ากับรวบอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย รวบอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด หรือแม้กระทั่งพรรคการเมืองที่อยู่เบื้องหลังของสวเหล่านี้ให้กูจะเอาคนนี้มึงโหวตคนนี้ กูจะไม่โหวตให้รัฐบาล กูจะโหวตให้รัฐบาลแล้วแต่อารมณ์กู แล้วแต่ แล้วแต่ว่ากูจะเอาใครขึ้นมาเอาคนของกูขนาดสวคนขับรถของนายชัยชิดชอบยังเอาขึ้นมาได้เลยครับนับภาษาอะไรครับเขาจะเอาใครขึ้นมาดำรงตำแหน่งระบบบ้านเมืองเละเทะหมด ไม่เหลืออะไรเลยครับไม่เหลือชิ้นดีเลย จะได้คนแบบไหนครับก็นี่ไงก็จะได้คนแบบไอ้สวกากๆพวกนี้ไง ไอ้สวที่ไม่มีวุฒิภาวะไม่มีวัยวุฒิไม่มีอะไรเลย แล้วก็พิจารณากันเข้าไป กลายเป็นว่าทำยังไงก็ได้ในประเทศนี้ท่านลองคิดดู นี่เหรอครับนี่นี่เหรอครับคือสิ่งที่ พวกเราต้องยอม พวกเราต้องยอมกกต คือมันยอมไม่ได้นี่คือมันต้องขับไล่ออกแล้วนะพฤติกรรมของนายแสวงบุญมีเนี่ยนะครับมันต้องขับไล่และกกตที่มีส่วนรู้เห็นทั้งหมดเนี่ยต้องขับไล่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะ ทำแบบนี้ไม่ได้เลย ร้องไปก็เท่านั้นครับร้องไปกว่าจะตอบร้องไปก็ไม่สนใจคำสั่งศาลไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น เพียงแค่เอาคำร้องไป อย่างนายนายปานีตเกลัมเนี่ยกว่ากกตกว่านายแสวงบุญมีจะเอาข้อมูลส่งมาให้ทนายอั๋นซึ่งทำคำร้องไปเนี่ย เป็นเดือนครับ หลายเดือนครับ แล้วก็บอกว่าเขามีประสบการณ์เขาเคยเล่นบอลเป็นตัวแทนชาวบ้าน <laughs> เป็นตัวแทนชาวบ้านไม่ใช่ตัวแทนประเทศไม่ใช่ตัวแทนภาคอะไรเลยนะ ในฐานะไอ้กลุ่มกีฬาเนี่ยเป็นคนที่ เคยเล่นเคยเตะบอลในสนามโรงเรียนคือคือไปเตะบอลกันแค่นั้นเอง ตั้งแต่อายุสิบหกคือว่านายนายแสวงเนี่ยเอ๊ะไม่ใช่เอ่อนายปานิเกลัมเนี่ยคือเล่นฟุตบอล เป็นทหารก็ไปเล่นฟุตบอลไปเป็นตัวแทนของ ของคนในค่ายเดียวกัน ก็คือไม่ได้เป็นระดับประเทศไม่ได้เป็นระดับภาคหรือเป็นระดับอะไรเลยท่านลองคิดดู แต่กกต.นายแสวงบุญมียังหน้าด้านว่านี่ไงเขามีคุณสมบัติ คือทนายอั๋นเนี่ยเขาบอกว่าอ่ะไหนลองอธิบายคุณสมบัติของนายปานีตเกลัมมาซิว่าเขาทำอะไรมาก่อนนายแสวงบุญมีก็เลยอธิบายความว่า นายแสวงบุญมีเนี่ยเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่อายุสิบหกอ้าวแล้วยังไงครับเล่นเล่นเล่นเป็นตัวแทนของอะไรเป็นตัวแทนของจังหวัด หรือเป็นตัวแทนของอะไรเป็นตัวแทนหมู่บ้าน เป็นตัวแทนหมู่บ้านท่าน ผมก็หมดจากคำพูดแล้วว่าคือไอ้ไอ้แค่คำตอบเนี่ยมันก็บอกได้แล้วคือเป็นตัวแทนหมู่บ้าน ไม่ได้เป็นระดับอำเภอไอ้ไม่ได้เป็นระดับอำเภอไม่ได้ระดับจังหวัดเลยนะครับ แต่ถูกใส่ชื่อว่าเป็นนักฟุตบอลอาวุโสเฉย นักฟุตบอลอาวุโส งั้นผมก็เป็นนักฟุตบอลอาวุโสได้สิผมก็เคยเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่อายุสิบห้า สิบหกเหมือนกัน หรือคนอื่นๆเนี่ยได้หมดสิครับถ้าอย่างนั้นนะครับเข้าเกณฑ์เข้าคุณสมบัติ ก็สามารถเป็นสวได้อย่างนั้นเหรอ คืออันนี้มันเห็นความฉ้อฉลชัดเจนและนายแสวงบุญมีก็พยายามที่จะกลบเกลื่อนและพยายามที่จะอัพเครดิตให้นายปราณีตเกลัมเนี่ยว่าเขามีคุณสมบัติผ่านเป็นสวได้นะ แล้วนายปราณีตเกลัม ทำหน้าที่อะไรประกอบอาชีพอะไร หลังจากเป็นหลังหลังจากที่ไม่ได้เล่นฟุตบอลแล้วเนี่ยอายุหกสิบเนี่ย ก็เป็นคนขับรถให้นายชัยชิดชอบ เป็นคนขับรถให้นายชัยชิดชอบผมไม่ได้ไปดูถูกคนขับรถนะแต่ผมบอกว่าเฮ้ยสายอาชีพอ่ะมันจะต้องไปเป็นโค้ชถูกไหมครับจะต้องไปเป็นโค้ชหรือไปเป็นอาจารย์สอนหรือไปเป็นครูสอนเกี่ยวกับทางด้านกีฬาไม่ว่าจะเป็นครูพละหรือครูพิเศษหรือตรงนู้นตรงนี้จ้างเข้าไปเป็นโค้ชนู่นนั่นนี่ถูกไหมครับ เป็นคนผลักดัน เป็นคนผลักดันเกี่ยวกับกิจกรรมฟุตบอลต่างๆที่มันเป็นระดับที่ชัดเจน ไม่ใช่ไปทอดผ้าป่า แล้วเอาเงินไปสนับสนุนอย่างนี้ไม่ใช่ครับคือมันจะต้องเป็นเป็นตัวหลักเป็นองค์กรหลักมีคุณวุฒิมีวัยวุฒิมีการขับเคลื่อนที่ชัดเจนเป็นที่รู้จักของประชาชนเกือบทั้งประเทศหรือไม่ถ้าเกือบทั้งประเทศในจังหวัดตัวเองก็ได้รับการยอมรับอย่างเงี้ยผมจะไม่ว่าเลย ไอ้เรื่องการศึกษามันว่าอีกเรื่องหนึ่ง คือปราชญ์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปจบ ปริญญาเอก ไม่จำเป็นต้องไปจบปริญญาตรีหรือจบสูงครับปราชญ์ชาวบ้านก็คือปราชญ์ชาวบ้าน ปราชญ์ก็คือต้องมีความรู้มีทักษะที่ชาวบ้านหรือคนในจังหวัดยอมรับได้เหมือนดาบวิชัยที่แกปลูกต้นไม้หกล้านต้น เออถ้าอย่างนั้นสิอันนั้นเห็นเป็นที่ประจักษ์เห็นว่าเขามีความตั้งใจเห็นว่าเขามีคุณสมบัติเพียงพอ เห็นว่าเขาเนี่ยมีความตั้งใจเพื่อที่จะทำเพื่อหมู่บ้านถามว่าไม่มีใครใครมีใครไหมครับที่ไม่รู้จักดาบวิชัยทุกคนรู้จักหมด แต่ไอเนี่ยไอไอไอปานี่เกลัมนี่คือมึงเป็นใครเนี่ยกูยังไม่รู้จักเลย มึงอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์มึงเป็นคนขับรถกูรู้จักมึงแต่ว่ามึงเป็นคนขับรถของนายชัยชิดชอบอดีตประธานรัฐสภาเท่านั้นเองอะ คือมันบ้ามากนะท่าน คือเรื่องนี้เนี่ยมันมันผ่านมาได้ยังไงผมผมไม่เข้าใจว่าโอ้โหนี่คือ เออ คือผมคิดว่าการจะเป็นสวได้เนี่ย มันจะต้องมีคุณสมบัติสูงมากนะมันจะต้องเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชน คุณรู้ไหมว่าแต่ละสายอาชีพเนี่ยในระดับผู้พิพากษาอดีตผู้พิพากษา หรืออดีตตุลาการอดีตอัยการ อดีตหลายๆอดีตที่เกี่ยวกับด้านกฎหมายเกี่ยวกับอะไรต่างๆเนี่ย ที่เป็นอาชีพนะครับ ไปสมัครไม่ผ่านเลย ไม่ได้เลย อังคณา ก็ไม่ผ่าน อังคณายังไม่ผ่านเนี่ยอ่ะสู้แม่ค้าเนี่ย สู้แม่ค้ายังไม่ได้เลยสู้แม่ค้าขายหมูขายไก่ในตลาดยังไม่ได้เลยอ่ะ คุณสมบัตินะทั้งทั้งที่เอาอันนี้อังคณาเนี่ยผมยกตัวอย่างมาให้เห็นว่าอังคณา อังคณาเป็นเป็นนักกิจกรรมมาตลอดเรียกร้องมาตลอดอันนี้คนรู้จักเออมีมีการเรียกร้องนู่นนั่นนี่เป็นรูปธรรมว่างั้นเถอะ จะโอเคหรือไม่โอเคนั่นมันอีกเรื่องนึงแต่เห็นกิจกรรมแน่นอนว่าเฮ้ยโอเค หรือ หรือคนที่ขับเคลื่อนทางด้านการเมืองมาก่อน มาลงอย่างเงี้ย มันมันโอเคมันเห็นโปรไฟล์โอเคถูกไหมครับแต่ไอ้นี่อะไรอ่ะ คือไม่รู้จักเลยมึงเป็นใครเนี่ยมึงอยู่หลืบไหนเนี่ยกูยังมองไม่เห็นเลยกูยังไม่รู้จักมึงเลยว่ามึงเป็นใครเนี่ย แต่ได้คัดเลือกเฉยเลย ในระดับข้าราชการในระดับคนที่เคยดำรงตำแหน่ง มาก่อนเนี่ย ระดับผู้พิพากษา หรือระดับคนที่มีมีธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาก่อนเนี่ยลงสมัครไม่ผ่านนะ สู้ เอาเอาเจ้าของธุรกิจหลายคนเขาลงสมัครสว ธุรกิจเขาเรียกว่าธุรกิจขนาดใหญ่ ท่านเชื่อไหมว่า มีเป็นละมีมีหลายร้อยคนคนเกือบพันคนเนี่ยที่ไปสมัครแต่คุณสมบัติไม่ผ่านสู้ นะครับ สู้พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ สู้พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวบอกว่ากูขายก๋วยเตี๋ยวมาสิบสองปีขายก๋วยเตี๋ยวมาละมาสิบสองปีกูได้เป็นสว กูผ่านแต่ไอ้นักธุรกิจทั้งหลายไม่ผ่านท่านลองคิดดู คือ เนี่ยจะไม่ให้จะไม่ให้บอกได้ไงว่านี่นี่คือความระยำตำบอลของกกตเลยคือความระยำตำบอลเลยนะ คือสิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดทีนี้ถามว่าทั้งหมดเลยใช่ไหมใช่ครับ เพราะคุณเห็นแล้วว่าคุณสมบัติไม่ผ่าน คุณสมบัติไม่ถูกต้อง และมันไม่เป็นเกียรติ ต่อคนที่ดำรงตำแหน่งในสภาสูงและไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชน เมื่อไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชนโดยกกตคัดสรรเข้ามาเองกกตทั้งหมดต้องรับผิดชอบครับ คือต้องเข้าคุกกันหมดในกรณีฮั้วแบบเนี้ย ต้องโดนกันหมดครับใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบเอื้อประโยชน์ให้เกิดการได้มาซึ่งสวที่ไร้คุณภาพไร้ประสิทธิภาพ และเป็นการให้เงินอานิสงส์จ้างเพื่อหวังสิ่งตอบแทน ในการเข้าไปสู่ดำรงตำแหน่งของตัวเองเลยนะ ชัดเจนเลยนะครับ กะว่ากกตกูจะคุมทั้งหมดเนี่ย ท่านลองคิดดูความอันตรายที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับแล้วถ้าเกิดสวเนี่ยไอไอไอกกตทั้งหมดเนี่ย ที่ให้สวพวกเนี้ย ให้สวพวกนี้นะ โหวต ให้กสทชคนของกูมึงโหวตคนของกูนะมีรายชื่อดังนี้เพราะไอ้คนพวกนี้วุฒิภาวะ ไม่มีกูรับจ้างมาอย่างเดียว โหวตจะเอาใครก็ได้ครับเอาไอ้หมาไอ้แมวไอ้เอาใครก็ได้สามารถโหวตได้หมดเลย เอาคนของตัวเองก็ได้เอาคนของนักการเมืองก็ได้แล้วแต่ว่าใครจ้างเฮ้ยมึงจะลงสมัครใช่ไหมมึงเอามายี่สิบล้านสามสิบล้านเดี๋ยวมึงได้ไปเป็นคณะกรรมการสตง เป็นคณะกรรมการกสทชเนี่ยมึงจ่ายเงินกูมา แล้วเดี๋ยวมึงไปกอบโกยเอาทีหลัง มึงก็ไปเอาจากโครงการเนี่ยเหมือนไอ้สตงเห็นไหมตึกถล่ม ก็ได้กินเงินไงครับเงินพันเงิน สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทค่าก่อสร้างเหลือจริงๆการก่อสร้างที่มันไร้คุณภาพอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ห้าร้อยสี่สิบล้าน เงิน สองพัน กว่าล้าน เห็นไหมครับมันโกงกินกันขนาดไหนและการโกงกินเห็นอย่างได้ชัดว่าในการจัดซื้อจัดจ้างในการล็อกสเปคในการตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ย เงินเหลือๆเลยครับ ได้หมดครับไม่มีทางที่จะไม่ได้แม้กระทั่งค่าพิมพ์บัตรเลือกตั้ง ค่าพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ยของกกตมันได้เปอร์เซ็นต์มันได้ค่ากิจกรรมมันได้ค่านู่นค่านี้ค่าเบี้ยประชุมอีกต่างๆเยอะแยะมากมายใต้โต๊ะเพียบไปหมดครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อันตรายที่สุดนี่คือความน่ารังเกียจนี่คือความทุเรศที่สุดที่เรายอมรับไม่ได้ครับเรื่องนี้ ประชาชนต้องไม่ยอมรับมันนะครับนี่คือความอัปยศของประเทศไทย นี่คือการปล่อยปละละเลยของคนไทยครับ ทำไมอ่ะสลิ่มมึงไม่ออกมากันบ้างวะ เกลียดคนนู้นเกลียดคนนี้อันนี้คือโจ๋งครึ่มที่สุดน่ารังเกียจที่สุดและดูถูกเหยียดหยามประชาชนคนไทยมากที่สุด กลับไม่ออกมากลับอยู่เฉยๆกันอย่างนั้นเหรอ นี่ต้องออกมาเรื่องอย่างเนี้ย ไอ้นี่คือเป็นประโยชน์สำคัญคือมันมีการทุจริตจริงมีการกระทำผิดจริงอย่างชัดเจน ทำไมคปท.ไม่ออกมา ทำไมคณะหลอมแหลมไม่ออกมา หรือทำไมสลิ่มเสื้อเหลืองทั้งหลายไม่ออกมาล่ะ ไหนคุณรักความเป็นธรรมไม่ใช่เหรอครับปกป้องคนโกงคนชั่วไม่ใช่เหรอครับ คุณอย่าลืมนะว่าถ้าไอ้สวพวกนี้เนี่ยมันหลุดไปแล้วเนี่ย ความเสียหายกับประเทศมันจะเกิดขนาดไหนการฉ้อโกงการข้อฉ้อราษฎร์บังหลวงมันจะเกิดขนาดไหน นี่คือสิ่งที่ประยุทธ์จันทร์โอชาวางเอาไว้ นี่คือรัฐธรรมนูญปีหกสิบวางเอาไว้นี่ไงก่อความชิบหายให้กับบ้านเมืองแบบนี้ไง นึกอยากจะเลือกใครกูก็เลือกนึกอยากจะทำยังไงกูก็ทำเนี่ย สำนึกหรือยังครับสลิ่มพวกคุณเนี่ยได้ทำลายประเทศ พวกคุณได้ทำให้ประเทศมาสู่หายนะเห็นไหมไอ้คนดีของคุณเนี่ยไอ้กกตเนี่ย ที่ประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งขึ้นมาแล้วอ้างว่าตัวเองเป็นคนดีเนี่ยเป็นยังไงล่ะ ชั่วไหมล่ะ ระยำไหมล่ะครับวันนี้เห็นหมดหางอกออกมาหมดความชั่วร้ายและการกระทำของพวกคุณที่ทำลายประเทศตัวเอง เพียงเพราะเกียรติด็อกเตอร์ทักษิณ นี่คือความชั่วของคุณนะสลิ่มนี่คือความน่ารังเกียจของคุณคุณนี่แม่ง ขยะชัดๆเลย เป็นกลุ่มคนที่ขยะมากในประเทศเนี่ยสร้างแต่ความปัญหาสร้างแต่ปัญหาให้กับประเทศสร้างแต่ความเสียหายให้กับประเทศ ประเทศถดถอยนี่ก็เพราะพวกคนอย่างคุณนี่แหละเสือกดัดจริตเสือกตอแหล แม้ อยากจะเป็นคนดีเหลือเกินปกป้องประเทศแล้วเป็นยังไงไอ้ปกป้องประเทศเนี่ยเละเทะไหม พังไหมประเทศ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ